สวัสดีครับโปเต้จะมาแชร์ คำตอบครับให้กับ ทุกๆท่านนะครับพอดีมีพี่ท่านหนึ่งถามโปเต้ว่าโปเต้ครับแล้ว ตอนที่โปเต้บอกว่าเวลาเราตีช็อต approach เนี่ยหรือว่าเวลาเราตีเนี่ย เรา ตีแค่ 70-80% ก็พอนั้นทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะครับว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับโอเคโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราตีช็อต approach ขึ้นกรีนหรือจะตีในช็อตที่ต้องการคำว่า control หรือว่าบังคับ ลูกกอล์ฟเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งหรือว่าอยู่ในเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ย บางครั้งการที่เราตีด้วยความเร็วที่สูงสุด นะครับมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีข้อผิดพลาดในวงสวิงได้ ฉะนั้นคอนเซปต์ของการตีช็อต approach ขึ้นกรีนนะครับหรือว่าการตีวางตัว ในการตี full swing ไม่ว่าจะเป็น driver หรือว่าช็อตต่างๆอุปกรณ์ในถุงเนี่ยบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องตี 100% ก็ได้นั่นคือคอนเซปต์ที่โปเต้แนะนำเอาไว้ ทีนี้เรามาดูกันว่าวิธีการทำยังไงนะครับ โอเคครับถ้าเป็นช็อต approach จากเหล็กนะครับจากเหล็กเราก็จะตีครึ่งวงก็ได้นะครับแล้วก็ตีลงมานะครับ ฉะนั้นเวลาตี approach จากเหล็กอย่างเช่นเราเคยตีเหล็ก9นะครับ ขึ้นกรีนด้วยระยะ140หลาเราอาจจะไปเรียกเหล็ก8มาตีแล้วตีครึ่งวงแทน แล้วขึ้นพอขึ้นมาสักครึ่งวงสวิงใช่ไหมครับ การหมุนตัวและการเหวี่ยงแขนเนี่ยความเร็วก็จะลดลง แต่สิ่งที่เราจะได้มาก็คือการควบคุมวงสวิงให้เข้าสู่ท่าต่างๆและหมุนตัวเข้าสู่เป้าหมายเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นเพราะเราทำ speed ที่ช้าลงอันนี้ก็เรียกว่า ตีแค่ 70-80% ก็ได้นะครับแต่อย่าลืมบวกเหล็ก1เบอร์นะครับอันนี้คือการตีแบบควบคุมวงสวิงที่จะเข้าสู่เป้าหมายในการตี approach ลองดูครับ คือ ผมเนี่ยให้ความสำคัญกับการ ตีบอลเข้าเป้า มากกว่าการตี แล้วมาบอกว่าเนี่ย ตีเหล็ก9ได้150 160อันนั้นผมเฉยๆผมมองว่าใครที่สามารถตีแล้วเอาบอลเข้าไปหาเป้าหมายได้ใกล้มากที่สุดอันนั้นสำคัญนะครับฉะนั้นช็อต approach ของผมเนี่ยผมแทบจะไม่ตีเต็มวงเลยนะครับถ้าเป็นพวกเหล็กกลางจากเหล็ก7ลงมาฉะนั้นเวลาตีช็อต approach เนี่ยครับเราบวกเหล็กสัก1เบอร์ใช่ไหมครับเรา set up ปุ๊บเราขึ้นสักครึ่งวง แล้วเราก็หมุนเข้าไปตีนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีการควบคุมวงสวิงได้ง่ายกว่านะครับบวกเหล็ก1เบอร์ครับตีครึ่งวง หมุน แล้วก็เข้าไป เนี่ยได้แล้วครับ อันนี้คือ 70-80% จากการตี short approach นะครับ ควบคุมง่าย ทีนี้เวลาเราตี driver หรือตีเต็มวงล่ะนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยการตีพวก driver หรือว่าการตีพวกหัวไม้ยาวๆ เราต้องการระยะถูกไหมครับ แต่ ถ้ามันเป็นสถานการณ์ที่บีบ เช่นแฟร์เวย์แคบเอย หรือว่าจะต้องตีวางตัวเพื่อหลบต้นไม้ หรือว่าหลบอุปสรรคเอย เราก็ไม่จำเป็นต้องตี speed 100%ก็ได้นะครับ ทีนี้ทำยังไงมันถึงจะลด speed เราลงได้ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือพอเราขึ้น backswing ขึ้นมามับขึ้นมาเหมือนเดิมเลยขึ้นมาเต็มสวิงเหมือนเดิมเลยนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวที่จะกำหนดว่า downswing ลงมาเนี่ยเราจะหมุน ด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ยคำตอบอยู่ตรงสะโพกเลยครับ ดูนะฮะถ้าเกิดว่าเราเซตอย่างนี้ผมเหวี่ยงมาทางนี้เราขึ้นมา ปึ๊บถ้าเราหมุนสะโพกเร็วๆไม้มันก็จะเร็วครับ หมุนไปเลยครับ หมุนปุ๊บ มือ หมุนเร็ว มือเร็วหัวไม้เร็ว ฉะนั้นถ้าเราลดการหมุนตัว ให้มันช้าลงนะครับ ให้มันช้าลงอ่ะมุมนี้บ้างขึ้นอึ๊บหมุนให้มันช้าลงปึ๊บ ขึ้นอึ๊บหมุนตัวให้ช้าลงปึ๊บ เมื่อตัวมันหมุนช้าลงความเร็วของการเหวี่ยงด้วยแขน และหัวไม้มันก็จะช้าลงแน่นอนครับ มัน พูดง่ายแต่มันทำยากนิดหนึ่ง ท่านต้องลองฝึกนะครับ เพราะว่าการตีลักษณะที่เป็น short control เนี่ยมันจะไม่ได้ความไกล แต่มันจะได้ความแม่นยำแต่อย่างที่โปเต้บอก มันต้องฝึกครับให้ตัวกับมือเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กัน เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะฮะ เราจะ ไม่ค่อยหมุนตัวอยู่แล้ว ใช้แต่มือตีอย่างเดียว มันก็เกิดอาการเข้าลูกไม่ได้ตีรวบ แต่สิ่งที่โปเต้แชร์ให้เนี่ย คือสิ่งที่นักกอล์ฟที่เป็นมือดีหรือนักกอล์ฟในทัวร์เขาทำกัน เขาจะ ยอมลด speed ยอมบวกเหล็ก แต่เอาเข้าบอลง่ายควบคุมบอลได้ง่าย อันนี้เป็นไอเดียนะครับ หมุนตัวช้าลงเหวี่ยงแขนก็จะช้าลงจาก full swing short approach ก็คือขึ้นแค่ครึ่งวงบวกเหล็ก1เบอร์ แล้วก็ตีออกไป แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าระยะกับทิศทางที่เราปล่อยไปนั้นมันได้ไหม แล้วก็ท้ายที่สุดก็ฝากเอาไว้ก็คือ แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยก็จะมี my swing ก็คือสวิงของตัวเอง ถ้าท่านทำเต็มวงแล้วเอาบอลเข้าเป้าได้ ก็ทำของท่านต่อไป ถ้าคนไหนตีเต็มวงแล้วมีปัญหาก็ลองเอาไอเดียที่โปเต้แชร์ไว้เนี่ยไปลองใช้ดูนะครับ โอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ